รีวิวบ้านเช่าบูชายัญแบบไม่ spoil ก่อนใครนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ TikTok Thailand ครับ ที่วันนี้จัดรอบพิเศษนะครับสำหรับหนังบ้านเช่าบูชายัญโดย GDH นะครับ วันนี้นะครับ ค่ายหนังอย่าง GDH นะครับ ยกโขยงนะครับ ผู้กำกับชื่อดังแล้วก็นะครับทีมนักแสดงนะครับ มาเปิดตัวจัดอีเวนต์กันที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานนะครับอ๋อนั่นนะครับเจอนะครับพี่เก้งจิระมริกุลเลยนะครับ แล้วนั่นก็ครับ พี่เวียร์สุดหล่อของเรานะครับ วันนี้มาในลุคเข้มๆนะครับ กับบทบาทนะครับ พระเอกคุณพ่อนะครับ ต้องติดตามในเนื้อหนังครับ แล้วนั่นครับน้องมิวนิษฐานะครับ สุดน่ารัก cute ๆนะครับ ใครติดใจในผลงานเดิมๆนะครับ ของน้องมิวกับ GDH นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเดย์นะครับ หรือเรื่องอื่นๆนะครับ วันนี้มาให้ดูฝีไม้ลายมือของน้องมิวอ่ะมาลองดูน้องมิวนะครับ ตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่นะครับ น่ารักเหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ TikTok Thailand จริงๆนะครับ จัดรอบพิเศษอันนี้นะครับ ให้กับอะไรครับทุกส่วนงานนะครับ รวมถึงนะครับ พวกผมเองนะครับ TikTok Creator นะครับ บอกแล้วเล่น TikTok เป็น Creator มีอะไรดีๆ หลาย ๆ อย่างนะครับ ต้องติดตามจากช่องนี้กันเลยนะครับ มาฝึกกันเป็น TikTok Creator กัน หนังดีๆ เรื่องนี้ครับ บ้านเช่าบูชายัญ มีทั้งข้อดี และก็ข้อขัดใจต้องติติงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวหนังกันเลยดีกว่านะครับ เนื้อหนังนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ว่าจะเป็นแนวไหนให้นึกถึงลัดดาแลนด์นะครับ บวกกับหนังนะครับ ทางฮอลลีวูดเรื่อง The Exorcist นะครับ ผมรู้สึก อารมณ์มันประมาณนั้น มันจะหนังผี เป็นแกนหนังผีไทยสักแกนหนึ่งก็ไม่ใช่นะครับ แต่การดำเนินเรื่องนะครับ น่าติดตามนะครับ อยู่ไม่ติดเก้าอี้นะครับ หมอนที่ได้รับนะครับ จากโรง VIP หรือผ้าห่มจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ <laughs> บังแอร์นะครับ แต่มันบังหน้าจอนะครับ มีหลาย ๆ ซีนครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ shock feel นะ อันนี้ไม่ใช่ช็อต feel นะครับ น่ากลัวนะครับ แล้วก็ดึงอารมณ์ได้ดีมากๆนะครับ มีทั้งซีนนะครับ ดึงอารมณ์ซีนลุ้นนะครับ ต้องเรียกว่าใช้ทุกสูตรความสำเร็จนะครับ ของแนวหนังสยองขวัญ แนวหนังผี แนวหนัง horror ต่างๆ GDH จัดเต็มในหนังเรื่องเดียวครับ ครบทุกสูตรนะครับ ส่วนในภาคการแสดงของนักแสดงนำทั้งสองคนนะครับ เล่นดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกอย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่อะไรครับ รับบทคุณพ่อแล้วนะครับ วันนี้นะครับ จะมีคุณพ่อเป็นลูกหนึ่งหรือคุณพ่อลูกสองลูกสามลูกสี่ต้องลองติดตามในเนื้อหนังกันดูนะครับ แล้วก็น้องมิวนิษฐานี่อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของฝีมือ ส่วนน้องนะครับ นักแสดงเด็กคนนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอนาคตไกลมากๆครับ เล่นได้ดีมากๆนะครับ ทิ้งท้ายกันง่าย ๆ ให้เข้าใจกันง่ายๆครับว่าหนังเรื่องนี้ ควรมาดูครับ หนังดีมากๆครับ ชวนให้ติดตาม ชวนให้คิดนะครับ บางซีน บางช็อตเราพอจะคาดเดาได้ แต่หลายๆซีนหลายๆช็อตเราก็คาดไม่ถึง ส่วนใครที่ดูหนังแนวนี้มาเยอะๆอาจจะบอกว่า แอบขัดใจมันเป็นแนวที่เรา เคยพบเห็น ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ หยิบ เทคนิคของเรื่องนั้น หยิบเทคนิคดีๆ ของเรื่องนี้มาผสมนะครับ ไล่เรียงกัน มันจึงดูสนุกดูน่าสนใจแต่อาจจะไม่ใหม่ อันนี้คือเรื่องขัดใจมันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับสำหรับใครที่ดูหนังแนวนี้เยอะๆนะครับ ก็อาจจะแบบมันธรรมดานะ แต่ดูแล้วสนุกไหมสนุกนะครับ เพราะว่า GDH ต้องบอกเลยว่าทีมนี้นะครับ สร้างหนังนี้มาตลอดนะครับ และแน่นอนครับว่าหนังดีๆอย่างนี้นะครับ TikTok Entertainment นะครับ ก็ให้การสนับสนุนนะครับ โดย TikTok Thailand วันนี้จัดรอบพิเศษขอบคุณทิ้งท้ายกันอย่างนี้ครับ ก็สำหรับใครที่แบบก้ำกึ่งเนาะไม่ค่อยชอบดูหนังผี แต่ว่า ก็อยากดูอะไรลุ้นๆในช่วงนี้อยากดูหนังดีๆ ก็หนังเรื่องนี้ครับ แนะนำเหมือนกันครับ ดูแล้วสนุกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นักวิจารณ์หนังให้คะแนนกันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับสำหรับช่อง BEAU SUPERDEAL ครับ ให้หนังเรื่องนี้นะครับ 7.5 เต็ม 10 ไปเลยครับ